เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
จะอยู่ในเกม Left four Dead
Left four Dead ทู
ในด่านจีน ด่านอะไรสักอย่างอ่านไม่ออก แต่ที่แน่ๆแม่งวุ่นวายชิบหาย อ้อย เยอะเยอะมากอ่ะเอาดีๆดิ
แม็กแม็กทำไมครับ
ไอสัตว์เอ้ย อยู่หลังเพื่อนดีกว่า หมอก เรามันเป็นพวกหน้าด้านดีๆนี่เอง
ใช่
ใช่ไหม ปิดประตูแม่ง เอาปิดประตูไม่ได้ ให้มันยิงไปให้มันยิงไปเดินดิ
I hear a jockey.
มาเร็วมาเร็ว เพื่อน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 โอ้ยโดนโดนโดนหมอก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 
โอเคโอ้ย อุ้ยถูกไอ้นี่
อ้า
ชิปแล้วแม็ก
อุ้ยเอาแล้วจุ้ย
Use some help over
เฮ้ยแล้วกูล่ะ
ทำไงดี
ทำไมไม่ช่วยกู
เลือดก็ไม่มีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนมาฮิวให้ เฮ้ยฮิวให้หน่อย
Let me heal you up now.
He beat my ass fair and
This is what friends are for.
ช่วยหน่อย
square.
ฮิวให้หน่อยดิ
Here you go.
ฮิวกู
Had no use for this anyhow.
เอาฮิวมึง
แม็กได้ยินเสียงผับป่ะแม็ก
I should probably save this for me.
ขอบคุณ อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
Oh, yeah.
แม่เราเปิดแล้ว
<laughs> นี่นี่
ไปลุยต่อ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่กล่องเลือดเออมีตรงนี้
มีกี่อัน
มีปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
อุ้ย
ไม่ใช่ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ปืนแล้ววะ
Taking the rifle.
อุ้ยเตี๋ยเนี่ยใครแย่งไป
ก็ต้องมีคีย์เลยสักอย่าง
นี่นี่คีย์อยู่นี่คีย์อยู่นี่เอ
เก็บ้ไว้เก็บไว้
ย คีย์อยู่นี่มาช่วยกูก่อน ไอ้สัตว์เอ
ไหนไหน้
ย
ไหนไหนคีย์ไหนวะ
นั่นเห็นไอ้ศพเนาะลอยน้ำนั้นไหม
นี่เหรออ๋อนี่ไง
เออ เดี๋ยวกดเอง
You'll probably put this to better use than me.
ใกล้ยัง
คุ้มกันแล้วก่อนเฮ้ยใครก็ได้ฮิวให้หน่อยดิ
Oh, yeah. Oh, yeah.
ไหนคีย์อ่ะ มาดูประตูเปิดแล้ว มาดูแม็กประตูเปิดแล้ว
เดี๋ยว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  เออ หมอกมันตามไปหมอกไปคนเดียวเลยนั้น
เอา ไปช่วยก่อน
เจือนด้วยติด ติดบ้าเลยวะ ไปอยู่
โคตรกระตุกเลยตอนนี้
Come on now. Ain't got no time for this.
เซ็งวะ
โอ้
Get up.
เซ็งไง เลือดอ๋อเรามีเลือดอยู่
อุ้ยเชี่ยชิบหายโดน เดือนเอ้ยโดนวิท แล้วกูจะเอาเลือดจากใครวะเนี่ย
We ain't got time for this, man. Get up, get up.
เฮ้ยโรเชลมีโรเชลมี โรเชลโรเชล
เอา โดนแล้ว
โรเชลฮิวก่อน โรเชลฮิวให้กูก่อน
แม็กมีกล่องเพิ่มเลือดนี่แม็กตรงนี้อันนึงแม็ก
รอรอรอเฮ้ยเอามาเอามาเอามา
นี่อยู่ตรงนี้นี่มาเดินมาวะ ปัดห้องนี้เลย
โอ้ยแหลม
ปีนี้มีอีกอันนึงนี่
หมอกเก็บ เลยหมอก
Cover me for a sec. I gotta heal.
เฮ้ย พี่แม็ก
อะไร
มานี่เร็ว ไม่แม็กมีกล่องเพิ่มเลือดนี่
ไป อันนี้ไปได้อ่ะอันนี้ไปได้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อืม
โอเค หมอกมาดิ
กำลังเดินไปอยู่
เอาไอ้เหี้ยใครเป็นไรแล้ว
ไม่รู้
โอ้โหซอมบี้ ช่วยยิงไงหุ้ยหมอกปืนเลยอ่ะ
เก็บตรงนู้นมา
อุ้ยโคตรเท่หมอก กลไหมปืนกลไหม
อ่า
เดือน
ดึงไม่ได้ตรงนี้อะไรวะ
Hey, ammo here.
ไม่ได้
ทางตันแล้ว
ทางตันไปอีกทาง
ไปเก็บกระสุนก่อน
นี่ไงทางน้ำ
เพื่อความเฟี้ยว ไหนอะเอานั่นเหรอ
ซ้ายขวาดีวะ
ขวาร้ายซ้ายดี
โอ้ย
<laughs> ซ้ายจริงอะไร ทางก็ร้าย
ร้ายทั้งคู่อะ
Reloading.
เฮ้ย
เคลียร์ให้แล้ว
เอา ก็ทางอุ้ย ทางนี้มาไหม
เอาสักคอมแหลกเลยอ่ะด่านนี้
Reloading.
ขึ้นบนไหมอ่ะ
ตรงนี้มีอะไรไหมเดี๋ยวดูของก่อนไม่มีโอเค
ไปแม็กขึ้นบนนี่มันมี
เฮ้ยนี่มีของ
มาเริ่มมาใส่ power up card leader
กดแล้ว
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยของดีมองมาเร็ว
Grabbing the machine gun.
มองอีกอันนึงมอง machine gun
ไอ้แม็กออนท็อป
มองนั่น machine gun ไปเอาสิมอก
แป๊บนึงแป๊บนึงไหนอุ้ย
Ammo here.
โอ้ยแทง
แม็กเดี๋ยวไม่ได้หรอกยังไม่ลุยแป๊บ แป๊บนึงเดี๋ยวขอเคลียร์อุปกรณ์แป๊บ อ่าอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเชี่ยไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่ามาทางนี้ ฮิฮิโอ้ยโดนแล้ว กูโดนแล้วไง อืมหมอกช่วยยิงหน่อย หมอกช่วยยิงหน่อย
ยิงอยู่
จะตายแล้วตายแล้ว อุ้ยอันนี้มันหมอกมันไม่จำกัดด้วยกระสุนกระสุนมันสามารถ reload ได้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
โคตรโหด สี่ร้อยกว่านัดอ่ะ
โคตรกระตุกเลยตอนนี้
มาตอนนี้กำลังยิง ยิงยิงโหดมากเลยตอนนี้
แม็กมีเมาเลือดก่อนไหมแม็ก เมาเลือดนี่
เราได้แล้วเราได้แล้วเออเดี๋ยวเราฮิวเลือดกัน
เลือดฟรี
ไอ้พวกนั้นจะตายกันหมดแล้วอ่ะ
That's what I'm taking.
ทำไมมันเยอะจังเลยวะเฮ้ยหมอกไปช่วยช่วยเพื่อนหน่อย
นี่ มาเดี๋ยวเพิ่มเลือดกันหน่อย ตายกันหมดแล้ว
นี่เมาเลือดเร็วตามมาตามมา
เหลืออันเดียว
มันไม่ตามว่ะ
เหลืออันเดียว
เมาข้างในสินั้นเลือด
Listen to me. You gonna make it.
อืม
I can always use these. Ah, a little pick me up.
นั่นแหละ ไป ได้ของดีว่ะ สุโคยดัสเนไม่สำรวจของหน่อยอ่ะ
ต้องสำรวจสำรวจแล้วมีบอก
ไปไปไป
Here, I don't I'll hold on to these pills.
แม่งด่านนี้แม่งเอาจริงๆนะสนุกแต่ยากแต่เยอะไปหน่อยนะ
อ่ะ ต้องเล่นหลายๆคนอ่ะต่อมัน
อ่า
Grabbing pills. That'll keep me for a bit.
พูดเลย
ได้ยินเสียงไหมหมอก
ได้ยิน
อุ้ย
ข้างล่าง ใช่ไหม
เสียงใครร้องอ้าอ้าอ้า
แม็กเจอพวกคีย์พวกนี้ไหม
ไม่นะ หมอกอย่าลงไปคนเดียวดิ
เฮ้ยแม็กอย่าเพิ่งใส่กัน พี่แม็กแม็กเราเปิดแล้วชิบหายอ่ะกด Charger Charger โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนหมอกคิวให้เพื่อนหน่อยดิคิวให้เพื่อนหน่อยดิมันจะตายแล้ว
ถ้าเรา แล้วเมื่อกี้มันเรามีของมันไม่เอาอ่ะ
เออช่างมันอย่างงั้นก็ไม่เป็นไร
ไป
อุ้ยเอาแล้วจุ้ย เอาแล้วสิครับท่านผู้ชม
โอ้ยกระตุก โคตรกระตุกโคตรตกเลยพอเข้าเอฟเฟกต์น้ำ
อืม
ไอ้การ์ดจอมันอย่างนี้จริงๆไง มีสปอนเซอร์นะแม็กนะ
อ่าหาสปอนเซอร์สักกัน
Misery in my bones.
ใช่ เอาแล้ว thank you
ดีที่มีปืนโหด
Ammo here.
เฮ้ย
อุ้ยเลือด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 โดกูโด
เอาดิโอ้โหไปเลย
เดี๋ยวเราฮิวให้เพื่อนก่อนสักคนหนึ่ง โอ้ my god
อุ้ย
God damn it. Quit fussing and let me heal you.
ไหนไหน ที่มาทางนี้ประตูเปิดเฮ้ยชิบหายอุ้ยแม็กรถรถเข้าไม่ได้อีก
Yo, I'm hurt.
เออ
แม็ก
หมอกต้องย่อดิอุ้ยโดนยิงเฮ้ยโดนลากหมอก
รถ แต่เอา
นี่มันเข้าได้หมอกมันเข้าได้หมอกต้องย่อ
แต่อุ้ยเจ๋งว่ะแล้วมาให้ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอออยู่ในนี้เออแล้วก็
โอ้ยทำไมเราโดนวะโอ้ย
ง่ายๆเราขอเข้าไปข้างในได้ไหม
เราโดนเฉยเลยอือเอาดิ
แม็กมันมันหัวเราะ
เอาดิ
ได้เลยยิงเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอกเราไม่ได้ยินเสียงเลยพูดดังๆหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวจะขอฮิวให้พวกนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮิวให้ตัวเองก่อนดีกว่า
โอ้ ไม่ไหวแล้วจริงๆ
แต่บอกมาเราไม่ผ่านมันไปไม่ได้แม็กแม็กมาช่วยเราก่อนก็ได้เรามีปืนนี่อยู่
เดี๋ยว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 เราก็จะตายเหมือนกัน
จบไหม
ไอ้สัสฟ้าสำหรับคลิปนี้ไม่เล่นต่อเลยครับแม่งนานเกินจบจบพอพอละ
จบไม่เอา
พาร์ทหน้าแล้วกัน see you again ลาไปก่อนสวัสดีครับ